สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับนะท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่ประมาณ2ครึ่งนะฮะ2นาที30วินาทีได้เลยนะครับนะจะเป็นเนื้อหาละเอียดของคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนตุลาคมเวอร์ชัน Final Call นะครับตอนที่ 1 ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะก็คือจบไปแล้วนะครับนะก็จะไม่มีการพูดซ้ำอีกนะครับส่วนตอนที่2นะครับยังจัดขึ้นนะครับในเสาร์ที่จะถึงนี้นะคือเสาร์ที่16 ตุลาคม 64 นะครับนะเวลาเที่ยง 45 ถึง 4 โมง 15 นะครับซึ่งเป็นการประยุกต์สามเหลี่ยมสามมุมนะครับของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical นะครับข้อมูลเชิงสถิติแล้วก็ Cycle วงรอบวัฏจักรแล้วก็ Sentimental นะครับจับทิศทางกระแสนักลงทุนผู้บริโภคและผู้จัดการระบบนะครับธนาคารกลาง นะจะเกิดหรือเปล่านะโอกาสที่จะเกิด The Great Reset นะครับในทศวรรษ 2020 นะจะเกิดได้หรือไม่นะครับอย่างเป็นทางการ Big Crash The Bust The Burst นะครับเกิด Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ Debt Leverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ นะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน Final Call นะครับนะเป็นการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี 64นะเราจะเป็นการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อน Big Crash The Bust The Burst ก็เป็นไปได้นะครับ ในมุมมองผมแล้วตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท เตรียมตัวเร็วดีกว่าช้านะครับเตรียมตัวดีกว่าไม่เตรียมตัวนะมันท่านที่สนใจนะครับตอนนี้เหลือตอนที่2นะครับซึ่ง อย่างที่บอกนะ มันเป็นการอัปเดตขึ้นมานะจาก ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเคยจัดประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับ ในเดือน 2 เดือน 3 เดือนที่แล้วนะท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599นะ ผมก็ยังคงยืนยันนะครับว่าโอกาสที่จะเกิด Big Crash นะ The Bust The Burst ยังมีอยู่นะในปี 64 นะครับผมยังคงตารางเวลาเดิมนะก็อยู่ที่ 80% นะครับแต่เผื่อล้นไปในปีหน้า 65 20% นะครับนะก็ ติดตามดูแล้วกันนะส่วนตอนที่3นะจะเป็นตอนต่อจาก2ตอนแรกนะก็ต้องรอ2ตอนแรกก่อนนะเพราะว่าตอนที่3จะพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์นะที่ผมมองเห็นคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้น นะหลัง Big Crash The Bust The Burst นะครับซึ่งจะเกิดตามมาในทศวรรษ 2020 นะครับนะต้องรอสักนิดนึง วันนี้ผมจะมานะพูดคุยนะถึงสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจนะว่าระบบเศรษฐกิจการเงินปัจจุบันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปได้อย่างไร นะมันกลไกการทำงานของมันทำได้อย่างไร นะเงินเนี่ยนะมันสร้างขึ้นมาได้อย่างไรแล้วความร่ำรวยความมั่งคั่งที่แต่ละคนคิดว่ามีอยู่ในขณะนี้ จริงๆแล้วมันจะยั่งยืนหรือเปล่านะครับหลายคนก็คิดว่าตัวเองรู้ นะว่าจะทำความมั่งคั่งร่ำรวยไปได้ในทศวรรษ 2020 หลายคนยังเชื่อแบบนั้นนะครับนะแต่ลองมาฟังคลิปนี้ดูแล้วกันนะซึ่งผมก็จะพูดให้ฟัง แต่ละท่านก็ต้องไปคิดพิจารณาต่อนะครับเพราะว่าหลายท่านยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเงินนี้สร้างมาได้อย่างไร นะตื่นมาก็ไปทำงานหาเงินนะตื่นมาก็ไปทำงานหาเงิน นะหลายคนก็ลงทุนทำธุรกิจก็ไปกู้เงินมานะครับก็ไปใช้เครดิตสินเชื่อนะหยิบยืมเงินมาลงทุน นะครับเพราะฉะนั้น ต้องถามตัวเองก่อนว่ารู้ไหมว่าเงินนี้สร้างมาได้อย่างไร แล้วเงินนี้จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยที่ยั่งยืนนะจริงหรือไม่อย่างไรนะในทศวรรษ 2020 นะครับ นะใครที่ยังไม่รู้ว่าเงินสร้างมาได้อย่างไรนะและไม่ทราบว่า นะเงินนี้มันจะยั่งยืนหรือเปล่า นะแล้วหนี้สินมันสัมพันธ์ยังไงกับเงินเหล่านี้นะครับนะมาฟังกันแล้วกันนะครับจะได้ความรู้ แล้วก็จะได้เปิดมุมมองนะว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไปในสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับในทศวรรษ 2020 ต้องบอกกันว่าเงินกระดาษนะครับที่เราใช้อยู่เนี่ยที่เรียกว่า cash เงินกระดาษเนี่ยนะครับมันสร้างมาจากหนี้สิน นะครับเงินต่างๆเหล่านี้ที่เราใช้อยู่เนี่ย หมายถึงว่าที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะที่หยิบยืมมานะลงทุนต่างๆนะครับหรือว่า นะมีอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยในการจับจ่ายซื้อของต่างๆเนี่ยนะตัวมันเองเนี่ยนะถูกสร้างมาจากหนี้สิน นะครับหนี้สินที่รัฐบาลสร้างขึ้นเนี่ย ก็โดยการออกพันธบัตรรัฐบาลนะก็คือ รัฐบาลนะเป็นผู้กู้ยืม นะกู้ยืมมาทำไมครับกู้ยืมมาใช้จ่าย นะเป็นเขาเรียกว่า government spending การใช้จ่ายภาครัฐบาล เพื่อกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะเพื่อทำให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับมันรัฐบาลไม่มีเงิน รัฐบาลก็ทำการกู้ยืมเงินโดยออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะนะใครถือไปนะจะถือระหว่างประเทศนะหรือว่าประชาชนซื้อไปก็ได้นะอย่างพันธบัตรรัฐบาล ที่รัฐบาลเรานะกู้เงินนะครับประชาชนก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็เงินเหล่านี้ นะซึ่งเป็นเงินกู้ยืมนะฮะก็คือรัฐบาลสร้างหนี้สินนั่นเอง นะก็เอามา ปล่อยนะกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ ธนาคารพาณิชย์ต่างๆสถาบันการเงินนะครับนะเมื่อได้เงินเหล่านี้มานะอาจจะได้มาจากโครงการช่วยเหลือของรัฐก็ดีนะหรือนโยบายทางการเงินการคลังก็ดีนะรวมถึงประชาชนที่ได้เงินเหล่านี้ไปก็ดีนะครับก็นำเงินนี้ไปฝากในระบบธนาคารนะแล้วธนาคารก็เอาเงินฝากเหล่านี้มาปล่อยกู้อีกทีหนึ่งนะเป็นสินเชื่อนะที่ปล่อยกู้ให้เอกชนก็ดีนะปล่อยกู้ให้คนทั่วไปก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นนะครับว่ามันมีหนี้สินหลายอย่างที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้ มีหนี้สินรัฐบาลนะครับซึ่งบางทีเรียกว่าหนี้สินสาธารณะ แล้วก็มีหนี้สินเอกชนนะที่บริษัทขนาดใหญ่นะครับกลางเล็กเนี่ยไปกู้ยืม แล้วก็มีหนี้สินของปัจเจกบุคคล บุคคลธรรมดาทั่วไปนะที่กู้ไปซื้อบ้านนะซื้อรถยนต์นะบัตรเครดิตนะกู้ สินเชื่อส่วนบุคคลนะกู้ยืมเรียนนะให้ ลูกหลานอะไรประมาณนี้นะครับนะเขาเรียกว่าหนี้สินครัวเรือนนะเพราะฉะนั้นหนี้สินต่างๆนี้รวมกัน ก็จะเห็นว่าหนี้มันเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วทุกวันนี้หนี้สิน นะทั่วโลกนะครับมันก็มากกว่านะครับ GDP หรือรายได้ของโลกเนี่ยประมาณ3เท่ากว่านะเกือบ4เท่านะแล้วพอเกิดโควิด -19 เนี่ยหนี้สินเหล่านี้ก็ยิ่งเบ่งบานบวมขึ้นไปอีกนะเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเมื่อรัฐบาลนะขาด นะสภาพคล่อง นะหรือว่าเอกชนขาดสภาพคล่องเนี่ยนะก็มีการขยายนะหนี้สินขึ้นแล้วก็พิมพ์เงินออกมาที่เรียกว่านโยบายผ่อนคลายทางการเงินนะ QE เงินเหล่านี้นะครับเมื่อเข้ามาสู่ในระบบเนี่ยนะครับมันก็ถูกปล่อยกู้ต่อไปก็เป็นสินเชื่อของเอกชนสินเชื่อครัวเรือนอะไรนะ ก็ยิ่งทำให้หนี้สินนะตอนเกิดโควิด -19 ยิ่งสูงขึ้นไปอีกในขณะที่รายได้นะทั่วโลกหรือเรียกว่า GDP เนี่ย นะมันลดต่ำลงนะเพราะว่ามันเกิดการย่อตัวหรือเรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยนะครับจากปีที่แล้วโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นรูป ของหนี้สินนะกับรายได้มันจึง decoupling ก็เรียกว่าแยกห่างจากกันหรือว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อ GDP เนี่ยนะมันก็สูงขึ้นนั่นเองนะลักษณะแบบนี้ก็บ่งบอกถึง ถ้าคนมองออกนะเข้าใจก็เรียกว่ามันเสถียรภาพนะทางด้านการเงินเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ แย่กว่าเก่านะแย่กว่าตอนเกิดโควิด -19 นะครับและสิ่งนี้ผมก็บอกแล้วว่า นะมันเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเสถียรภาพนะทางด้านการเงินเนี่ยนะไม่ค่อยดี และปัญหาหนึ่งนะที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันเนี่ยก็คือเงินต่างๆเหล่านี้นะครับที่สร้างมาจากหนี้สิน หรือเงินในอนาคตนะเงินที่กู้ยืมมาเป็นเงินในอนาคตเนี่ย เงินเหล่านี้มันไหลไปไม่สมมาตรนะก็คือไหลไป ในกลุ่มคนประชากรในโลกเนี่ยนะในชนชั้นบนชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยมันไม่สมมาตรมันไม่เท่าเทียมอ่ะนะมันเลยเกิดลักษณะที่เขาเรียกว่า inequality นะความไม่เท่าเทียมหรือความเหลื่อมล้ำ นะ ทางด้านความมั่งคั่งนะเขาเรียกว่า wealth นะ inequality นะมันมีความเหลื่อมล้ำทางด้านความมั่งคั่งทางด้านรายได้ มันก็เกิดสภาวะว่าคนรวยรวยขึ้นนะคนจนจนลงนะครับและยิ่งเกิดในช่วงภาวะโควิด -19 เนี่ย ซึ่งมันดูแล้วนะมันน่าจะนะทำให้สถานการณ์ไอตัว wealth gap นะไอ inequality เนี่ยนะช่องว่างทางความมั่งคั่งรายได้นะความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะมันน่า จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าระบบเศรษฐกิจการเงินปัจจุบันมันยิ่งทำให้มันถ่างมากขึ้น นะคนรวยยิ่งรวยขึ้นคนจนยิ่งจนลง นะนี่คือภาพ นะทั้งก่อนเกิดโควิด -19 แล้วก็ในขณะเกิดโควิด -19 นะครับทั้งทางด้านเรื่องของหนี้สินที่สูงขึ้น นะช่องว่างทางด้านความมั่งคั่งรายได้ที่ถ่างกว้างมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น2เหตุปัจจัยนี้แหละครับนะที่สะท้อนมาให้เห็น นะว่าทำไมสถานการณ์ในขณะปัจจุบันนี้ชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยจึงดูเหมือนว่ายากลำบากนะครับกว่าชนชั้นบน นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมนะต้องการจะชี้ให้เห็นต่อไปก็คือว่านะการเปลี่ยนแปลงนะทางด้านเทคโนโลยีในยุคสมัยนี้นะครับนะ ก็เรียกว่าเทคโนโลยี disruption นะซึ่งเราได้ยินบ่อยๆก็คือเป็นการทำลายล้างทางด้านเทคโนโลยี เราจะมองเห็นนะครับตามห้างร้านขายสินค้าต่างๆเนี่ยขายไม่ดีเหมือนเก่านะเป็นเพราะว่า มันเกิดแพลตฟอร์มนะหรือว่ารูปแบบการค้าขายออนไลน์นะมันมีเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้นนะมีระบบ AI Artificial Intelligence นะครับนะที่ทำให้แพลตฟอร์มต่างๆนะแพร่หลายนะครับใช้สะดวกใช้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเนี่ยนะมันจึงทำให้ผู้คนนะครับที่ปรับตัวไม่ทัน นะซึ่งก็คือชนชั้นกลางและล่างนะที่ปรับตัวไม่ทัน นะที่ไม่เข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับรวมถึงนะมีการพัฒนาในเรื่องของระบบอัตโนมัตินะแล้วก็หุ่นยนต์นะขึ้นมาแทนคนในภาคแรงงานนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะหรืองานที่ให้บริการต่างๆนะอย่างเช่นงานทางด้านธนาคาร นะในเรื่องของการผลิต นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะใช้ทั้ง AI นะใช้ทั้งlearning machine นะครับใช้ทั้งระบบอัตโนมัตินะครับ automation นะใช้ทั้ง robot หุ่นยนต์ นะครับต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ มันไปทำให้ ชนชั้นกลางและล่างเนี่ยนะยิ่งลำบากขึ้น สุ่มเสี่ยงมีโอกาสที่จะตกงานว่างงานมากขึ้นนะครับ นะ แล้วการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้ทุนนะคำถามคือทุนเนี่ยมาจากไหนทุนก็มาจากคนที่มีทุน นะคนที่มีทุนก็คือคนที่มีเงินอยู่แล้วนะคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วนะเราจึงมองเห็นว่า นะคนที่รวยอยู่แล้วเนี่ยนะก็จะมีทุนนะที่จะไปต่อยอดนะในการพัฒนานะพวกโครงการสตาร์ทอัพต่างๆนะครับ สร้างสิ่งต่างๆขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ระบบนี้นะครับนะซึ่งเราต้องเข้าใจวิธีการสร้างเงินการใช้หนี้สินสินเชื่อนะครับรวมถึงนะในเรื่องของเงินนะที่ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเอาไปต่อยอดนะครับในการสร้างแพลตฟอร์มนะการเปลี่ยนแปลงนะทางด้านเทคโนโลยีนะครับ นะ transform ต่างๆนะ digital transform เทคโนโลยี transform ต่างๆคำถามในขณะนี้ก็คือว่าคนในโลกส่วนใหญ่เนี่ยนะเราอยู่ในกลุ่มไหน นะเราเป็นกลุ่มไหนนะเราเป็นกลุ่มที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงนะการสร้างเงินนะหนี้สิน การใช้ทุนนะในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะหรือเราเป็นกลุ่มคนที่ตามไม่ทัน ถ้าเราเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกนะครับที่ตามทันนะครับมีทุนด้วย นะแล้วก็ตามทันการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีด้วยมองภาพออกด้วยนะถึงเรื่องของการใช้สินเชื่อ นะครับในการขยายนะความมั่งคั่งเนี่ย นะครับนะก็จะได้ประโยชน์นะจากการพิมพ์เงินนะก็จะได้ประโยชน์นะครับจากระบบนี้นะครับผมจะบอกว่าคนมีอำนาจนะพิมพ์เงินมากลายเป็นทุน นะแต่ถ้าคนไม่รู้หรอครับนะคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ว่าเงินนี้สร้างมาได้อย่างไรคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะว่าการ ใช้สินเชื่อในการนะทำทุนนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงทันนะตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะการทำลายล้างจากเทคโนโลยีเนี่ย นะแต่ว่าคนที่ไม่รู้ตามไม่ทันเนี่ยนะแต่ไปกู้หนี้ยืมสินมานะไปใช้สินเชื่อมานะเพราะว่าใช้ไม่เป็น นะก็กลายเป็นติดหนี้ติดสินก็เรียกว่าติดกับดักหนี้นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือเราเป็นคนกลุ่มไหนอ่ะนะถ้าเราเป็นคน ที่เข้าใจนะพิมพ์เงินมากลายเป็นทุน แต่ถ้าเกิดคนไม่รู้เศรษฐกิจแล้วการเงินเนี่ยแต่พ่วงด้วยความประมาทด้วยซ้ำไปนะก็จะติดกับดักหนี้สิน นะเพราะมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆนะที่ผมเล่ามาให้ฟังนั่นเองนะครับนะท่านเป็นคนกลุ่มไหน แต่ผมจะบอกว่าทั้งสองกลุ่มไม่ได้แบบว่ารอดปลอดภัยนะครับนะเพียงแต่เล่าให้ฟังว่า2กลุ่มเนี้ยท่านมองเห็นหรือเปล่า มีกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์นะจากการพิมพ์เงินขยาย กับอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ไม่ได้ประโยชน์เพราะตามการเปลี่ยนแปลงไม่ทันนะครับก็เต็มไปด้วยหนี้สินติดกับดักหนี้สินนั่นเอง นะครับท่านเป็นคนกลุ่มไหนแต่ผมไม่ได้บอกว่าทั้ง2กลุ่มนี้จะรอดปลอดภัยนะเดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ